นั่งนั่ง
กดกดไมค์หรือยัง
นั่ง
ไม่ตาม
นั่งนั่ง
พูดชัดๆว่าเพลงกล่อมนอน พูดชัดๆว่าเพลงกล่อมนอน ได้ยัง
แล้ว
ได้ไหม
ใครเลย ไหนไม่รู้ มา
ไม่ได
ใช่ไหม
้ ลูกน้อยลองกดใหม่ กดตรงไมค์
นี่
กดตรงไมค์แล้วพี่พูดเพลงกล่อมนอน
ไหน นั่งนั่ง
<laughs> พูดใหม่ พูดใหม่ครับ
เดี๋ยวใจเดี๋ยวใจ
เพลงกล่อมนอน
ว่างมากเลย
พูดใหม่สิครับ จะได้ดูไหม จะได้ฟังไหมคืนนี้ คืนนี้จะได้ฟังเพลงกล่อมนอนไหม ไม่รู้เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน จะได้ฟังหรือเปล่า ลองใหม่ ลองใหม่สิครับ
คำว่าเค็ม อยู่แล้วผมจะเอาเกลือล้างเกลือนะ
เพลงกล่อมนอน
คอนเซ็ปต์เราเกลือล้างเกลือ
อีกทีครับ
ความเค็ม
<laughs> จะได้ไหมอ่ะ คืนนี้จะได้เพลงกล่อมนอนไหม
แฟนคลับ สุดยอด หลวงปู่เข็มชิตังเมโป้งรวยนะแต่ร้านก็
ได้มาลองกองแกงเนี่ยนะ
กำลังใจดีนะครับ
ได้มาลองกองแกงมา
พร้อม
โอเคไหม
สองร้อยกล่องก็กล่องละประมาณเก้าหมื่น
อ่ามาแม่พูดให้
กล่องละประมาณเก้าหมื่นถึงแสนหนึ่งนะก็ตีไป
สงสารจัง เพลงกล่อมนอน
ยี่สิบเอ็มนะสองร้อยกล่อง
โอเค อ่ะ แม่พูดให้แล้วนะครับ ดีใจนะ ได้แล้วครับ อ่ะ พูดเอง พูดเองฮะงี่เง่าพูดเอง ไม่ได้ เห็นไหม พูดใหม่ พูดให้ชัดๆ พูดใหม่